อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพรฮี อ่าสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำสองถึงสี่ Matrix ของซาคิแบบเจาะแบบหมดเปลือกเลยนะ เพราะว่าอันนี้มีคนขอหมีค่อนข้างเยอะนะ ว่าเอออยากรู้ว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่า เพราะว่า บางคนแค่เปิดงบเอาแค่ C ซี หนึ่ง ซี สาม ซี หก เนี่ยเขาก็ตึงแล้วถูกไหมต้องเปิดอีกสี่ Matrix เนาะก็เดี๋ยวหมีจะขออธิบายให้ฟังเลยนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ เพราะว่านี่หมีก็ใช้ของตัวเองนะหมี ซี หก หมดแล้วแล้วก็ Matrix เนี่ยอันนี้เดี๋ยวมีขอแนะนำก่อนเลยนะ ถ้าเราเล่นเป็น compen คือฟิกซาคิแล้วก็ซูบาสะเนี่ยซูบาสะเนี่ยถ้าเกิดหมีจะใส่สีซาคิก็ได้ผลของซาคิก็ทำงาน แต่ว่าอันนี้ขอแนะนำว่าใส่สีซูบาสะเหตุผลเพราะว่า ถ้าสีซูบาสะเนี่ย ซี สาม เนี่ยครับเห็นไหมมันจะบวก Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีๆเลยมันเราไม่สามารถเอาซูบาเอ่อสี่ Matrix ซูบาสะไปใส่อาวุธอาวุธอื่นได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วซูบาสะควรจะใส่สีซูบาสะอันนี้คือถูกแล้ว อ่าต่อไปตัว damage นะครับก็อย่างที่บอกนะว่าซาคิเนี่ยเราควรใส่ซาเมียสองโคสองเพื่อนๆจะถามบอกว่าอ้าว ใส่แบบนี้มันดีจริงหรอเพื่อนๆอย่าลืมนะซาคิเนี่ยเราแดนตีเนี่ยกดค้างเนี่ยบางคนบอกว่าเบาแต่จริงๆอ่ะรวมรวมรวม damage แรงอยู่นะใช้คำว่าพอพอใช้คำว่าแรงอยู่ แต่ว่าจุดเด่นของซาคิจริงๆคือการ re skill แล้วก็การ discharge ครับ discharge ซาคิเนี่ยถ้าสมมุติ buff หมีครบเนี่ย Attack Force Attack หมีครบแล้ว ซี หกอ่ะมันบวก Force Damage สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หมีลองนะ damage ประมาณหนึ่งล้านสองถึงหนึ่งล้านห้าแต่ว่าฟิลฟิกเนี่ยจะแรงกว่าฟิลฟิกเนี่ยเวลามันระเบิดเนี่ยถ้าเกิด buff หมีครบนะเท่าที่หมีดูเนี่ยประมาณสอง สองจุดห้าถึง สาม เอ็ม แต่อย่างที่บอกว่าฟิลฟิกเนี่ยมันต้องใช้เวลาระเบิด ยี่สิบ วิถูกไหมครับในกรในทางกลับกันของซาคิกดแล้วมันไปเลยเว้ย damage ล้านสองถึงล้านห้าเนี่ย แต่ damage ล้านสองล้านห้าเนี่ยคือเราจะต้องติดอ่า เราต้องติด surge ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ติด surge เนี่ยมันจะเบามันจะมันจะ drop ลงมาประมาณล้านหนึ่งแต่ถ้าเกิดติด surge ประมาณล้านสองล้านห้าครับ เพราะนั้นเพื่อนๆถามบอกว่า ซี สาม เนี่ย surge บวก damage เยอะไหมหมีตอบเลยว่าเยอะ ถ้ายิ่งถ้าเกิดสมมติคนที่ ซี เอส เยอะๆ คนที่แบบอ่าค่า force attack เนี่ยไป สองหมื่น ขึ้นไปเนี่ยจะเห็นผลแบบชัดเจนเลยครับ แล้วนี่เราไม่รวมอันนี้หมี ซี เอส อยู่แค่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน เอ้ย หกหมื่นแปดพัน เองนะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายวาเนี่ยเขาจะประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ที่มีเห็นสูงสุดตอนนี้ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ย มีมีลองถามเนี่ยเขาบอกว่า ulti ซาคิเนี่ยเขาไปประมาณล้านห้าเกือบเกือบล้านแปดนะเกือบเกือบสองล้าน ซึ่งมันก็จะแรงกว่าหมีไปเข้าอีกท่านหนึ่งแต่อันนั้นคือเขาซาคิ ซี สาม หมดแล้วไง อันนี้จบไปในส่วนการใส่นะครับเอ่อ matrix กับ สาม ตัวละครนะครับ อันนี้คือหมีพูดหมดเปลือกแล้วนะว่าซื้อสี่ซื้อภาษาเนี่ยเราควรจะใส่สีแน่นอน บางคนไม่ใส่อย่างอื่นซื้อภาษาเนี่ยหมีไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าเราจะอด attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีเพื่อนๆอย่าลืมนะสี่ซื้อภาษาเนี่ยเพื่อนๆลงดันหาได้เพราะนั้นทุกคนสามารถที่จะ ซี สาม ได้หมดอยู่ที่ว่าใช้เวลาหมีพูดถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกันโคซาเมียเพื่อนๆสามารถหาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้สองอันนี้หาง่ายแต่มันจริงเป็นปัญหาคือสี่ซาคิ ซึ่งถ้าเราจะเอา max เนี่ยมันต้อง ซี สาม มันต้องเติมเงินอย่างเดียวไงมีพูดถูกปะ ก็อ่ะเดี๋ยวมีขออธิบายคำแปลก่อนแล้วกันนะครับ แล้วบอกถึงเซตสองกับเซตสี่แล้วเดี๋ยวมีจะขออธิบายให้ฟังเลยนะครับว่าเราควรที่จะจัด ซี หนึ่ง หรือ ซี ศูนย์ หรือ ซี สาม ไหม อ่าเราใส่ สอง ชิ้นนะครับ เมื่อ resonance น้ำแข็งถูกเรียกใช้งานทุก สาม วิ สร้าง damage ธาตุน้ำแข็งเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ของมี ซี หนึ่ง จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage น้ำแข็งเนี่ยมันจะอยู่รอบตัวเลย สิบ เมตร damage น้ำแข็งมันจะระเบิดระเบิดขึ้นมาเองอะครับ เท่าที่หมีดูก็แรงนะ เอ่อ เอาเวรกรรมอย่าง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ้ยอย่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของหมีเนี่ยมันจะเด้งประมาณ สามหมื่น แต่ถ้าเกิด buff เบิร์ฟอะไรครบเนี่ยมันจะเด้งไปประมาณ ห้าหกหมื่น มันสู้ damage โฟไม่ได้นะ damage โฟที่เป็นดาบบินเข้าไปชนเองอะอันนั้น damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะดูดเลือด ห้าสิบเจ็ด แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เอา damage ของโฟหรอกเขาคิดเขาคิดการดูดเลือด อ่า แล้วสร้างเอฟเฟกต์น้ำแข็งทำให้เป้าหมายช้าลงห้าวิ ห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ เป็นเวลา สามจุดห้า วิก็เป็น เอ โอ อี รอบตัวทำให้ศัตรูเนี่ยติด frost ด้วย แช่น้ำแข็งเป้าหมาย สาม วิ เมื่อซ้อนกันครับสามชิ้น มันไม่สามารถใช้กับบอสได้ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปลงหอเพื่อนๆจะรู้เลยว่า เอ โอ อี รอบตัวมันจะช่วยทำให้บอสเนี่ยติดน้ำแข็งและติด slow มันทำให้เราฆ่าง่ายขึ้นนะครับ แล้วเพิ่ม damage น้ำแข็งที่เป้าหมาย ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบแปด วินาที เอฟเฟกต์ อ่า matrix นี้ทำงาน คือเอาง่ายๆครับ เราจะได้ damage ห้าเปอร์เซ็นต์เนี้ยมาจากการที่ damage ของน้ำแข็งเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเองโดน สาม ทีก็จะติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เซตสองเนี่ยไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์นะ มันมันจะคิดแบบ damage เราเท่าไหร่บวก damage โบนัสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งหมีมองว่าอันนี้บวกแรงมาก มันจะอารมณ์เดียวกับฟิกสี่เซตครับ แล้วก็ damage matrix โดนครบสามฮิตอย่างที่มีบอกมันก็จะโดนตีแรงขึ้น อ่าต่อไปนะครับเป็นเซตสี่นะครับ เมื่อเราตีครบ สิบ ฮิตเนี่ยจะติดสัญลักษณ์อ่า Flash Field เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งกับเป้าหมายเนี่ย ซี หนึ่ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ C ซี สาม เนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนในในทีมน้ำแข็งเนี่ย ใช้ใช้ด้วยหมายถึงว่าเขาเข้าปาร์ตี้เนี่ยเขาจะได้รับผลของ Flash Field ด้วย อันนี้คืออันนี้ที่หมีลองกับเพื่อนๆเลยนะ ก็คือสมมุติหมีมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาใส่สี่ซาคิเนี่ย ซี สาม หมดแล้วเขาจะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ แล้วทีเนี้ยคนอื่นน่ะใส่สี่ซาคิเหมือนกันแต่ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง อย่างเงี้ยหมีจะบอกบอกว่ามันคิดผลของการตีด้วยกันนะ คือที่หมีลองดูอ่ะแบบผู้คนเข้าไปตีพร้อมกันอ่ะสิบฮิตอ่ะมันติดแป๊บเดียวเลยเว้ยแป๊บเดียวคือติดเลยตั้งแต่ตั้งแต่จังหวะแรก เพราะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าประสิบโจมตีสิบครั้งเนี่ยอันนี้คือติดง่ายมากครับสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะ แล้วก็จริงๆเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เพิ่มเยอะแต่จริงๆมันเพิ่มเยอะนะครับจากเอ่อ ซี ศูนย์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี สาม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มันเพิ่มเยอะนะเพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ สมมุติ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคิดหมดเลยนะถ้าสมมุติเราลง raid boss ใช่ปะ เรามีคนเล่นน้ำแข็งสักห้าคนเพราะว่าตอนนี้หมีไปลงน้ำหมีไปลงอะไรก็แล้วแต่หมีเจอคนเล่นน้ำแข็งอะประมาณ สี่ห้า คนอะตอนหนึ่ง raid ประจำแปดคนอะนะ ทีเนี้ย damage น้ำแข็งอะแต่ละคนมันจะพุ่งมากเลยก็ด้วยเหตุผลของของเซตสี่ชิ้นเนี่ยแหละครับอย่างบางคนอะถ้าเขาใส่ ซี สาม สี่ชิ้นเนี่ยมันจะเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้คนอื่นที่ไปเล่นน้ำแข็งบวก damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ เท่าที่หมีมองเนี่ยมันดีนะดีมากด้วย ยิ่งคนใช้สี่เมทริกเนี่ยช่วยกันอย่างที่หมีบอกเนี่ยช่วยกันใส่สี่ซาคิอย่างเงี้ยสัก สามสี่ คนเห็นป่ะตีบอสเนี่ยแป๊บเดียวติดสัญลักษณ์ก็คือทำให้บอสเนี่ยเละเร็วๆกว่าเดิมมากครับ มีสังเกตนะเอาอย่างหมีไปเลย หมีไปโซโลอย่างเงี้ยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าโห damage มันขึ้นแบบทะลุมากนะขนาดตีคนเดียวอ่ะ บางทีเคยไป test กับเพื่อนอ่ะที่เขาใส่สี่ซาคิเหมือนกันสามคนอ่ะโหแบบต่างคนต่างแรงอ่ะปับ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 แป๊บเดียวบอสตายอ่ะ อ่ะหมีขอสรุปความน่าใช้เลยแล้วกันนะครับก็ ถ้าเราอย่างต่ำนะเราคิดจะเล่นซาคิเนี่ยเราควรหาอย่างต่ำเนี่ยสี่เอ่อสองซาคิก่อน เพราะว่าบางทีเราไปปาร์ตี้หรือ raid boss หรืออะไรมันจะต้องเจอคนใส่สี่ซาคิแน่นอนอยู่แล้ว ก็อย่างที่หมีบอกครับว่า ถ้าสมมุติเราไปเจอคนที่ใส่สี่ซาคิเนี่ยเขาเขาเขาใส่มาสักสามคนในปาร์ตี้ก็ได้ คนที่ใส่สี่ชิ้นเนี่ยเวลาตีเนี่ยมันจะนับสถานะเอ่อ Flash Field เลยทำให้สามคนตีแป๊บเดียวเว้ยติดเลย Flash Field ติดง่ายมาก แล้วก็อย่างเออบางคนที่งบน้อยใส่แค่สองซาคิเพื่อจะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้ก็พอแล้วครับ แต่ถ้าเกิดถามความในใจหมีนะหมีเอาว่าจัดสี่ดีกว่า เพราะว่าอะไรหรอเพราะว่าอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราลงไปปาร์ตี้สี่คนอย่างเงี้ยมันจะเจอซาคิใส่สี่ชิ้นหมีพูดถูกไหมเพราะนั้นแล้วตัวเรามีไว้ดีกว่าครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวหมีนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่งบน้อยก็ใส่แค่สองก็ได้แล้วก็หวังว่าเออเราถ้าถ้า raid boss เข้าแปดมันมีโอกาสเจออยู่แล้วคนใส่สี่ซาคิแต่ว่าเข้าปาร์ตี้สี่คนโอกาสเจอน้อยนะสี่ซาคิอะหมีพูดจริงๆเพราะนั้นเรามีไว้ดีกว่าแต่อย่างที่บอกเพื่อนๆงบน้อยก็ใส่สองไปแค่นั้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามหมีนะสี่ fix อะดามันจะดีกว่าแค่เรื่องเดียวก็คือ damage domain damage อะมันขึ้น damage รัวๆกว่าที่หมีลองนะ แต่อันนี้หมีไม่มีสี่ fix นะ เพราะว่าเหตุผลเพราะว่าหมีรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วเราต้องไปใส่สี่ซาคิยาวสี่ fix ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะนั้นหมีเลยไม่เปิดสี่ fix ไง แต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่มีสี่ fix และ ซี สาม แล้วก็ใส่ไปก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างที่บอกคือ ถ้าอย่างเพื่อนๆที่แบบเออไม่ไม่ครบสี่ fix มีแค่สอง fix นะหมีเชื่อหมีมาทำสี่ซาคิดีกว่า เพราะว่าเวลาเราลงดันเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้เลยเว้ยเราเราจะโชคดีไปเจอคนมีสี่ซาคิตลอดป่ะหมีพูดถูกป่ะถ้าเกิดเราไม่มีเราเราลงดันเราไปไม่ได้เจอคนมีสี่ซาคิเนี่ย damage เรา drop ลงโคตรเลยนะ drop มากเพราะนั้นหมีถึงทำเป็นสี่ซาคิดีกว่า เพราะไงสุดท้ายแล้วเห็นไหมถ้าหมีจัด ซี สาม เนี่ยมันจะบวก damage เนี่ยกับเป้าหมายสัญลักษณ์ flat field เนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะ คือเราไม่รู้หรอกเราไปลงดันจะเจออ้ามีถามนะ เอาแค่ว่าไปลงอ่ะเจอคนใส่สี่ซาคิอ่ะลงดันธรรมดาทั่วไปสี่คนเพื่อนๆจะเจอสักกี่คนนะหมีพูดถูกป่ะไอ raid boss แปดคนยังพอพอโอเคที่จะเจอคนใส่สี่ซาคิแต่หมีมั่นใจว่าคนที่ใส่สี่ซาคิ ซี สาม ในเกมมีกี่คนถูกไหมครับเพราะนั้นเราเป็นที่พึ่งแห่งตนดีกว่าเราทำมาเนี่ยเราเราได้ลงอ่ะ เราได้แน่นอนหมีพูดถูกไหมดีกว่าแบบเออไปสุ่มไปเสี่ยงแบบเอ้ยโอ้โหเฮียเดี๋ยวแม่งจะมีสี่ซาคิป่าวะเฮ้ยขอพี่เนี่ยเข้าดัน raid boss เงี้ยหรือเข้าสี่เฮ้ยนายมีสี่ซาคีหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ป่ะเราต้องมานั่งถามเขาอีกอ่ะเพราะนั้นอย่างที่บอกเรามีไว้ดีกว่านะครับอ่าอันนี้ก็จบไปในส่วนสอง matrix กับสี่ matrix นะ อ่าต่อไปนะครับวิธีการเล่นเอ่อหมีจะพูดว่ายังไงดีอะ ดูพูดเรื่อง damage การ combo ดีกว่าว่าปกติเล่นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตขอพูดให้ฟังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูด้วยนะครับ ก็คืออันนี้หมีขอพูดสถานะสามตัวก่อนเลยนะเส้นซือบาสะฟิกแล้วก็ซาคิวิธีการ combo ทำ damage แรงที่สุดและตัวไหนแรงที่สุดอ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหมีขออนุญาตบอกให้ฟังก่อนเห็นป่ะนี่หมีไม่ buff อะไรเลยเห็นมาขึ้น หมื่นหกพัน เนี่ยฮะถ้าเกิดมาสามถ้าเกิดมัน มันฟิลระเบิดสามทีเนี่ย มันจะติดเนี่ย damage เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดสมมุตินะถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะ buff เนี่ยทุกอย่าง max หมดเลยเนี่ย damage มันจะพุ่งมากครับอ่ะเดี๋ยวมีจะไปลองให้ดูด้วยแต่ขออธิบายการ combo ก่อนนะครับ โดยทีมซาคิฟิกแล้วก็ซือบาสะเนี่ยมันมีจุดเด่นคืออะไรอันนี้พูดถึงซาคิก่อนเลยจุดเด่นของซาคิคือการ discharge เราสามารถที่จะ discharge เนี่ย กดมันเวลาเราใช้เนี่ยมีสังเกตมันจะเป็นอมตะเว้ยมันจะฟันบอสแรกได้เลยคือบอสจังหวะตอนนั้นนะจะตีเราไม่โดนคล้ายๆว่าถ้าเกิดเรา discharge เนี่ยตรง skill ของซาคิเมื่อไหร่เนี่ยอมตะเลยครับเราแลกบอสได้เลยนะคือมันโกงตรงนี้แหละ แล้วก็ที่สำคัญของซาคิจริงๆคือ ซี หนึ่ง เพราะว่ามันรี skill ได้การรี skill เนี่ยบางบางบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแค่รีกลับมา skill หนึ่งไม่สำคัญแต่จริงๆมันแรงมากนะเพราะอะไรจะมาแนะนำวิธีการเล่นด้วยนะครับก็คือทุกครั้งเวลาหมีจะตีบอสเนี่ยให้เพื่อนๆดู skill ข้างล่างก่อนเลยเห็นไหมเห็นคำว่าเลขสองไหมให้เพื่อนๆยิง skill อะไรก็ได้ให้มันขึ้นสอง พอสองเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยสมมติเวลาเราตีบอสใช่ไหมเราก็ต้องเปิดด้วย skill นี้ก่อนถูกไหมครับ Field Fix พอ skill Field Fix ก็คือสามเสร็จแล้วเราก็สลับไปธนูซือภาษาก็จะเป็นสี่เสร็จแล้วก็ให้เราไปลงดาบของซาคิก็จะเป็นห้าพอเราลง skill ห้าเนี่ยของซาคิมันก็จะรีเราก็กด skill ซาคิขึ้นมาอีกรอบแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะ combo ได้เป๊ะเนี่ยถ้าไม่ตายเกรดเต็มเนี่ย ตอนจังหวะที่เพื่อนๆกดซาคิเนี่ยจังหวะที่ห้าคือ skill ห้าเนี่ยก็จะกด discharge ได้ถูกไหมแล้วก็ skill รีอีกทีนึงก็กลายเป็นสามทีเลยก็คือแรงมากครับเอ่อที่คือวิธีการวิธีการเร่ง damage ที่แรงที่สุดนะของซาคิที่มีที่มีลองคิดค้นดูอ่ะอันนี้คือ skill สองตอนนี้เรามี skill สองครั้งใช่ไหมครับอ่ะต่อไป Field Fix ซิลฟิกมาเราเข้าเข้ามาเปิดก็จะเป็นสามถูกไหมครับเสร็จแล้วก็ซื้อภาษาก็จะเป็นสี่ อ่าทีนี้เดี๋ยวมีขอเก็บ buff ก่อนครับอ่าเสร็จแล้วหมีก็จะมารีนะครับเห็นไหมคราวนี้ก็รอบที่ห้าอันนี้ก็รอบที่ห้าก็จะเป็นรีเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็รีมา Field Fix ต่อก็ก็จะกลับ ก็จะกลายเป็นสองถูกไหมครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูเลขสองเห็นไหม ให้เพื่อนๆดูจังหวะให้ดีอะครับแล้วก็พยายามเลี้ยง buff ของซือภาษาไปด้วยเพราะว่า buff ซือภาษาเนี่ยมันจะทำให้แรงมากอ่าตอนนี้หมีสามใช่ไหม อ่า หมีจะพยายามเอ่อเลี้ยงอะไปเลขห้าเนี่ยให้ไปลงเนี่ยเดี๋ยวหมีจะรออีกสองวิเห็นปะ อ่านะตอนนี้สี่แล้วพอสี่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหมีจะ combo โอ้ยหมีกดผิดป่ะไปกด Field Fix จริงๆมันต้องกดของซาคิไม่เป็นไรครับเนี่ยครับปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมแล้วก็รีแล้วก็รีปั๊บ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 ไปอย่างเห็นปะ เสร็จแล้วเราก็จะมากดที่ Field Fix คือมันต้องฝึกนะ ถ้าฝึกกับเป็นเลยอ่าตอนนี้สามนะครับ เดี๋ยวหมีจะต้องรอ skill ก่อนนะเนี่ยรอ skill อีกแปดวิ มันก็จะสามารถรี discharge ได้ก็จะเป็นครั้งที่ห้าเราจะกดพร้อมกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวหมีรออีกสองวินะแป๊บเดียว อ่านี่ได้แล้วครับปิ้งอ่าคราวนี้แหละมึงโดนสาม combo ย่อซาคิ discharge เสร็จแล้วก็ skill ยังไม่มาครับไม่เป็นไรไม่มาเราก็ตีรอก่อนมาสตาร์บัตเบิร์ตีมาลีกสองทีฟับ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 ปิงจ้าฟับจ้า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 เฮ้ยเอาเฮ้ยกดไปทันรี skill โถเอ้ยเฮ้ยรี skill อ่าบอกเดี๋ยวน้องหมาตายพอครับอ่าแค่นี้ครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะไม่งงแล้วเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำทำได้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถ discharge หนึ่งแล้วก็ skill ซาคิลงอีกสองกลายเป็นสามคูณสามคือแรงมากนะครับ ก็แค่นี้ครับสำหรับการ combo นะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าแบบนี้มันเล่นยากไปใช่ป่ะเพื่อนๆก็ combo ของเพื่อนๆกด skill รัวๆให้มันรีไปก็ได้ครับแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ skill ที่ห้าเพื่อนๆอย่าไปรีลง fix นะเพราะว่า เพื่อนๆวางไปเนี่ยมันวางซ้อนสอง สองอันไม่ได้เฮ้ยกูโดนอะไรสี่แสนวะเฮ้ยใครยิงวะ ใครอะนะนี่หรือว่าบอลเกนกี่เหรอ ก็เป็นว่าอย่างที่บอกครับว่าเพื่อนๆ skill ที่ห้าเพื่อนๆอย่าไปลงนะของของ Field Fix เพราะว่ามันลงได้แค่หนึ่งทีให้เพื่อนๆลงไปลงธนูซือบาสะหรือว่าเอ่อ ดิเชดเออดิ discharge เนี่ยของซาคิอย่างที่หมีบอกแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆฝึกแล้วโปรแล้วเนี่ยเพื่อนๆทำแบบหมีครับแล้วเพื่อนๆจะ discharge หนึ่งแล้วก็ skill รีสองทีซึ่งมันโคตรแรงเลยครับ อ่ะเดี๋ยวหมีไปเล่นให้ดูอีกรอบนึงดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆงงเนาะ เดี๋ยวหมีขอเอาซื้อภาษายิงทิ้งก่อน อ่าตอนนี้ skill จะเป็นสองแล้วเพื่อนคือง่ายๆเวลาเพื่อนๆตีอ่ะเพื่อนๆต้องแอบมามองเลขตรงนี้ด้วยนะอันนี้สำคัญนะ สมมุตินะเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะ combo ซาคิเนี่ยก็เพื่อนๆต้องดูให้มันคือเลขสี่ถูกป่ะพอเลขสี่เสร็จเพื่อนๆก็สลับไปที่อาวุธซาคิแล้วก็ skill มันก็จะมันก็จะเป็นเลขห้าก็จะรีทันทีให้เพื่อนๆมันต้องฝึกอ่ะมันต้องฝึกอ่ะมันต้องใช้ประสบการณ์ตัวเนี้ย คนเล่นเก่งมันก็คือโหดเลยเว้ยตัวเนี้ยนะหมีพูดจริงๆแต่ถ้าเกิดแบบ คือมันฝึกกันได้หรอกหมีพูดแค่นี้นะอ่าอ่าอ่ามามาเดี๋ยวหมีเล่นให้ดูเราเห็นไหมอันนี้นะคือเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดู stack สองใช่ไหมอ่ะหมีก็จะมา field fix ก่อนแงงแงงแงงแงวิ่ง อุ้ยโหมันเอาเรื่องว่ะต่อไปก็ skill ที่สี่ ก็คือธนูซือภาษานะครับอ่าอย่าลืมเลี้ยง stack ด้วยนะต่อไปก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็คือของซาคิสับรีแล้วก็สับมาอีกที่อึกเสร็จแล้วฟิลมันก็จะรีเห็นไหมครับ มันจะเป็นจังหวะพอดีเลยเห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มารี skill ต่อนะครับ สับไปก่อนครับแต่จริงๆเนี่ยมันจะต้อง skill หนึ่งก่อนนะอ่าเนี่ยหมีจะรอ skill ก็คือของซื้อภาษานะครับเห็นไหมมันก็จะกดสี่ที อ่าได้พอดีนะครับอ่าต่อไปก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับเอ้ยยังไม่ได้บางทีถ้ายังไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆก็ฟันรอเห็นไหมอีกสองวิแค่นั้นเอง วิธีฟันก็คือเพื่อนๆกด dance นะครับแล้วก็กดค้างอ่ะเห็นไหมทีนี้ skill มันก็จะรีแล้วเห็นไหมปุ๊บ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 นี่แล้วฟิลก็ระเบิดพอดีเลยอ่านี่คือวิธี combo นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็วางฟิลต่อแม่ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เนี่ยซื้อภาษาต่ออย่าลืมเลี้ยง stack buff ด้วยนะครับสำคัญนะ สำคัญมากเลยแหละ คือน้องหมากูจะตายแล้วอะ เดี๋ยวหมีต้องขอยิง skill ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อ่ามา skill มาแล้วอ่าเสร็จแล้วหมีก็จะ combo ครับถ้าไม่ตาย skill รีสามทีปุ๊บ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 โอ้โหเหลือนิดเดียวอ่าพอดีเลยครับอย่างนี้ก็เสร็จอีกปุ๊บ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 แล้วก็ใส่อีกทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เป็นไงครับก็ทั้งหมดถ้าเกิดเพื่อนๆกดคล่องเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถ discharge ซาคิได้ทีนึงแล้วก็ skill รีสองทีอย่างที่หมีทำอย่างเงี้ยนะ ต้องฝึกนะต้องฝึกแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าทำได้มันก็คือแรงมากเลยครับ damage มันจะพุ่งแบบโอ้โหทะยานฟ้าเลยอะ แล้วก็อย่างที่บอกนะถ้า ซี หก มันแรงมากเว้ยหมีหมีบอกเลยว่าหมี test อะเพื่อนๆลองไปดู damage ก็ได้ลองดู ซี หนึ่ง ซี สาม ซี หก ที่คลิปเก่ามันจะมีบอกหมดอ่าก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นนะครับก็อันนี้หมีก็แชร์เทคนิคที่หมีรู้มาหมดให้เพื่อนๆฟังเลยนะ อันนี้ก็เผื่อจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะแบบเออช่วยซาคิที่เพิ่งเข้าอย่างเงี้ยคือหมีเข้าใจเว้ยว่าตัวละครมันค่อนข้างเล่นยากอยู่มันต้องแบบ เออหมีพูดว่าไงเดียมันต้องแบบใช้ step ในการเล่นค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคือคนเราอ่ะคนไม่รู้ไม่ผิดหรอกแต่ว่าเราสามารถฝึกได้ถูกไหมเนี่ยเพื่อนๆก็ลองฝึกตามหมีเล่นก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นทีมน้ำแข็งอย่างมีความสุขนะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหมีจะไป ลงดันเจ็ดสิบสี่แบบโซโลแล้วก็ลงดันเจ็ดสิบห้าเพื่อนๆดูดูดูวิธีการเล่นของหมีได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ